ขอสวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนศรีนาไม้ผล วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูพืชหมุนเวียนอีกหนึ่งชนิดที่เราปลูกในสวนศรีนาไม้ผลครับ นี่คือสวนสตอเบอรี่เล็กๆที่พี่สาวผมได้ปลูกเอาไว้ครับ จริงๆสตอเบอรี่ของสวนศรีนาไม้ผลนั้นปลูกมาหลายปีแล้วครับ อย่างน้อยๆก็ หกเจ็ด ปี แต่เมื่อก่อนเราปลูกไม่เยอะ แต่พอเริ่มปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่คือเราเริ่มขยายออกมา และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้ก็จะขยาย ขยายแปลงปลูกสตอเบอรี่ออกไปอีก ในสวนสตอเบอรี่เล็กๆนี้ทางสวนเราก็ได้ติดสแลนกันแดดเพื่อทำให้ร่มเงาแก่ต้นสตอเบอรี่ครับผม และข้อดีอีกอย่างของการติดสแลนบังแดดไว้ตลอดก็คือจะทำให้ต้นสตอเบอรี่อยู่ได้ทั้งปีครับ แม้แต่หน้าร้อนก็ยังอยู่ได้เพียงแต่ว่าเราต้องพรางแสงให้เขาเท่านั้นครับ โดยทั่วไปแล้วสตอเบอรี่จะออกผลช่วงในฤดูเขาก็ช่วงประมาณกุมภามีนาครับผม คือแถวบ้านผมนี้สตอเบอรี่มีจนถึงเดือนมีนาคมนะครับ แต่จะออกก่อนก็มีนะครับ แต่มันจะออกมาแบบหลงฤดูก็คือช่วงเดือนธันวาของทุกๆปีก็ออกมาเหมือนกันครับ แต่จะออกไม่เยอะ จะเยอะมากก็ช่วงในฤดูก็คือช่วงฤดูหนาวจะเข้าฤดูร้อนนะครับ กุมภาถึงมีนาครับผม ปกติแล้วทางสวนศรีนาไม้ผลเราจะลงคลิปทุกวันอังคารนะครับ ถ้าทำคลิปไม่ทันลงคลิปไม่ทัน เพราะว่าติดงานหรือติดธุระต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปออกมา สวนศรีนาไม้ผลนั้นทางสวนเราปลูกไม้ผลยืนต้นรวมกันแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชนิดหลักๆก็จะมีพวกลำไยมะยงชิด มะม่วงและไม้ป่าเศรษฐกิจ พืชหมุนเวียนอายุสั้นระยะสั้นเราก็ปลูกอยู่นะครับ ปลูกเวียนๆไปหลายอย่างอยู่เหมือนกันครับผม มาถึงคลิปนี้ผมก็ทำวิดีโอลงไปเป็นร้อยๆคลิปแล้วครับ ขอแนะนำวิธีเข้าไปดูคลิปอื่นครับ กดตรงรูปประจำตัวในช่องของผมครับ หลังจากนั้นให้ไปที่หน้าหลัก และไปกดต่อที่วิดีโอครับผม วิดีโอก็จะโชว์ออกมาแล้วคุณสามารถเข้าไปเลือกชมได้เลยครับ และขอขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปครับ ขอให้ผู้ชมจงมีแต่ความสุขและความเจริญ สำหรับวันนี้ผมขอลาไว้เพียงเท่านี้และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอกล่าวคำว่าสวัสดีกันทุกคนครับ